สำหรับแฟนคลับนะครับ
อ่าใช่แล้วค่ะ แล้วก็ทางด้านหลังนะคะ เดี๋ยวขยับเข้ามาด้วยนะคะ เว้นที่ให้กับชาว เอ เอฟ เดินด้วยนะคะ โอ้โห ไม่มีใครฟังเราเลย
เอายังไงตาก็มองหูก็ฟังนะครับกันนิดนึง
นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลงมาได้ลงมาได้ลงมา
อย่าลืมนะคะ อย่าลืมปิดแฟลชนะคะ เปิดคอนโดแทนนะคะ
คนละอย่างเป็นแต่กล้องนะครับผม
เอาละละ
นะสำหรับกล้องส่งนกกล้องส่งทางไกลก็ส่งมาเต็มที่ เหมือนเกาะอยู่ขอบสนามฟุตบอล ส่องกันเห็นถึงรูขุมขนเลยทีเดียว อันนี้รูขุมขนของปั๊มชัดมาก ถ่ายกันขนาดนั้นเอาว่านะตอนนี้เดี๋ยวเตรียมตัวเก็บเสียงไว้ก่อนแล้วเราบอกให้สัญญาณปั๊บดูเราสองคนให้ดีแล้ว
ดูให้ดีๆ
เลยนะเต็มที่เลยข้างหน้าน่ารักมากขอบคุณมาก
เก็บเสียงกรี๊ดเอาไว้ นะ อยากนายอย่างเดียวเลยสู้ตาย
เอา อันนี้มีส่งมีไฟอัดเข้าไปเต็มที่ นะแบตจะหมดนะถอดถ่านจากคนข้างๆมาใส่ของเราเออ
นั่น เห็นไหมถ่านจะหมดแล้ว
ยังไงไฟเธออ่อนแล้ว
อ่อนละอ่อนแรง
นะ
เอาชาร์จมือ
ระบบนะสองตีนถีบครับออกมาปั่น เพิ่มไฟ
ข้างหน้า โอเค
เตรียมตัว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 
เตรียมตัวนะคะ
หายใจลึกๆหายใจเข้าปอดออกตูดเฮ้ยไม่ใช่หายใจเข้าปอดออกปากนะ แบกค้างนะอย่ากระโดดก่อนนะ ฉวยโอกาสกระโดดก่อนใช้เสียตรงนี้ไม่ได้นะ
เราต้องขอต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่รายการ My Star My Mtv by Toyota นะฮะช่วงนี้นะครับสำหรับแฟนๆที่มารอพบกับศิลปินที่ตัวเองชื่นชอบเนี่ยเดี๋ยวเราได้พบปะแล้วก็พูดคุยกันอย่างแน่นอน
ใช่แล้วค่ะ เฉพาะเฉพาะแถวหลังใช่ไหมคะ เฉพาะแถวหลัง
ดันเสียงขึ้นอีกนิดนึงได้ไหม ขอต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่รายการ My Star My Mtv by Toyota นะครับวันนี้เนี่ยมีหลายคนนะครับมารอคอยพบปะกับศิลปินที่ตัวเองชื่นชอบจากบ้าน เอ เอฟ นะฮะตอนนี้เนี่ยพวกเขาก็ใกล้ที่จะพร้อมแล้วนะฮะแต่ว่าก่อนที่จะพูดคุยกับพวกเขาเดี๋ยวเราไปดู วี ที อาร์ กันก่อนครับ
ลาลากลับมาอีกครั้งกับการรวมตัวกันเฉพาะกิจที่พร้อมจะระเบิดความมันขึ้น ให้บรรดาสาวก เอ เอฟ ทั้งหลายได้กรี๊ดกันอีกครั้งกับงาน เอ Fans Festival ที่คราวนี้ยกพลพรรคเหล่าบรรดานักล่าฝันตั้งแต่ซีซั่นที่สองจนถึงซีซั่นล่าสุดและในวันนี้พวกเขาจะลงมาทักทายเราที่นี่เพื่อเรียกน้ำย่อยเล็กๆน้อยๆให้แฟนคลับได้คึกคักก่อนงานจริงจะเริ่มขึ้นและตอนนี้พวกเขาก็พร้อมแล้วหันหน้าไปหาพวกเขากันได้เลยเหล่านักล่าฝันจาก เอ เอฟ Fans Festival
มากันแล้วนะครับโอ้โห ไล่มากันเลย สวัสดีครับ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  ผมชอบมากเลยนะครับวันแบบนี้ผมชอบมากนะครับ วันที่ผู้หญิงเยอะกว่าผู้ชายนะฮะ
เจรู้สึกว่าเจจะสดชื่นเป็นพิเศษนะคะอ้าวพร้อมเสียงดังๆหน่อยแล้ว
โอ้โห คงจะรู้จักหน้าค่าตากันดีอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะแฟนคลับที่อยู่ในเอ่อ Entertainment Center แห่งนี้นะครับแต่ว่าสำหรับแฟนๆที่บ้านนะครับเผื่อใครที่ยังจำหน้ากันไม่ได้ให้แนะนำตัวกันอีกหนึ่งรอบแล้วกัน
ได้ค่ะ ก็สวัสดีนะคะลูกโป่งค่ะ ค่ะมิกกี้ค่ะ ค่ะ
ครับ
ประชาค่ะ
ครับ
กรีนค่ะ
ครับโอ้โห
ปั๊มครับผม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน แล้วทำไมกรีนกับปั๊มนี่ต้องยืนข้างกันตลอดเวลาตั้งแต่อยู่ในบ้านจนออกมานอกบ้านเลย
เขาอยู่ทีมเดียวกัน
อ๋อ
ดูสีเสื้อครับสี
แซว
โอเค
สวัสดีครับว่านชัยครับ
แล้วแล้วแล้วทำไมว่าต้องยืนคู่กับรอนอยู่ตลอดเวลาไม่ใช่
อ่าเรามาเป็นทีมครับพี่วันนี้
นี่อ่าก็เดี๋ยวเล่าให้ฟังเลยดีกว่านะคะ ตอนนี้เนี่ยทุกคนกำลังจะมีคอนเสิร์ตอ้าวเหรอ
ครับ เอายังวนอยู่
สวัสดีครับรอนครับ
จะแนะนำทีมแล้ว
เอากลับมากลับมา
ไขข้อข้องใจไงใช่ไหมเพราะทุกคนมีเสื้อทีมเลยทำไมต้อง
ครับ
ใช่แล้วครับผม
เป็นเสื้อทีมด้วยคะ
ครับผมก็เนื่องด้วยนะกิจกรรมนะครับกรุงศรี เอ เอฟ Fan Festival นั่นเองนะครับจัดกิจกรรมขึ้นนะครับโดยการที่รวมตัวครับ เอ เอฟ ทั้งหมดเนี่ยทุกรุ่นเลย
ตั้งแต่รุ่น
ครับ
ใช่
สองนะคะรุ่นหกเลยค่ะ
ถูก ใช่แล้วครับผม
รุ่นสองถึงรุ่นหก
ใช
ใช่แล้ว
เดี๋ยวนะถ้าสุคูณไม่ผิดนะสิบสองห้าหกสิบคน
่
หกสิบกว่าชีวิตใช่
ใช
หกสิ
่
แล้ว
บชีวิตจะขึ้นไปอยู่บนเวทีเวที
ใช่แล้ว
ใช่
คอนเสิร์ตครั้งนี้
แล้วก็แบ่งเป็นทั้งหมดสี่กลุ่มด้วยกันตามสีเสื้อที่เห็น
อ่า
อ่า
อ่านี่เลย
โอเค
อ่ะก่อนที่จะไปเล่าถึงทีมนะขอถามหน่อยนะคะ คือจริงๆแล้วศิลปิน เอ เอฟ เนี่ยมีแฟนคลับเยอะมากใช่ไหมแล้วก็จะมีคอนเสิร์ตบ่อยมากด้วย
อืม
อยากจะถามว่าแล้วคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งนี้เนี่ยแตกต่างจากคอนเสิร์ตอื่นๆยังไงคะ
อืม
ก็จะได้เห็นอะไรที่ไม่เคยเห็นจากเวทีอื่นๆนะคะ พวกเราก็จะมาทำอะไรแปลกๆ อย่างเช่นเล่นกายกรรมกันหรือว่ากายกรรมเลยเหรอกายกรรมเลยเหรอไม่ใช่ค่ะไม่ใช่แล้วก็สำหรับ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ยังไง คือผมอยากเห็นตั๊กเล่นกายกรรม
มันคงลำบากนิดนึ
ตอนนี้ไปรายการไหนทุกคนจะพูดถึงแท็บกันหมด
เออทำไมก็ไม่รู้อ่ะ
พูดถึงแท็บกันทุกรายการเลย
ไม่ค่ะคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยพวกเราเนี่ยเออได้เสนอความคิดนะคะอย่างเต็มที่ก็คือแต่ละกลุ่มเนี่ยเราจะจับกลุ่มกันแล้วก็ช่วยแชร์ความคิดว่าเราอยากทำอะไร
ครับ อืม
ครับผม
ให้กับแฟนๆเพื่อตอบแทนแฟนๆนะคะ
มีกี่กลุ่มมีกี่
ใช่
สี่สี่ค่ะ
กลุ่มสี่ สี่กลุ่มนะครับ
กลุ่มอะไรบ้างคะ
กลุ่มของพวกเราจะเป็นกลุ่ม
ทอร์นาโดค่ะ
ทอร์นาโด
ทอร์นาโดนี่เป็นยังไงคะ
ทอร์นาโด
ก็เราก็จะเป็น
เป็นเสือ
เป็นแม่เสือสาวนะคะ
อ่
เสือสาว
ส่วนเสือเสือผู้ชาย
า
อันนี้ลูกแมวหรือเปล่าเนี่ย
ก็ อะไรเป็นเสือ
นี่เริ่มมีกัดกันแล้วนะเริ่มมีแข่งขันกัน
ถ้าเราเป็นแมวแล้วนี่ตัวอะไรคะช่วยชี้แจงด้วยค่ะ
ตัวตุ่นนะคะ
ไอ้ว่านไอ้ว่าน
อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ยทีมนี้ทีมอะไร
ทีมนี้ชื่อทีมอะไรคะ
เป็นตัวตุน
Earthquake
Earthquake นะฮะ Earthquake อ๋อมีทอร์นาโดมี Earthquake
Earthquake นี่นี่หัวหน้าทีมของเราค่ะ
เอาเหรอ
คือเหมาะกับมาสคอตที่สุดแล้ว
ทำไมครับพี่ประชาเหมาะยังไงกับมัสคอตตัวนี้
เป็นอะไรที่ดูดีกลิ้งได้ ไม่เราเราใช้ความน่ารักไงเราไม่ใช้ความดุร้าย
อืมใช่ไหม
อ่าอ่า
อ่ะ
ทีมถัดไปอะคะ
กรีนกรีนกับปั๊มทีมอะไรครับ
เอาทำงานนิดนึง
ฮะ ทีมผมเป็น Sub-Zero United นะครับผม
ใช่ค่ะเป็นเป็นหมีขาว
Sub Zero United
ใช่ครับ
ค่ะ
อ๋อ
มีขาวเหรอ
และดูเป็นใช่หมีขาว
คิดว่าอะไรอะจ๊ะ
นึกว่าหมีควาย
เออหรือเปล่าคะ
ฮะไม่ปั๊มเอง
ตัวเองเลย
แหมอย่าอย่าสวงสวีกันแถวนี้ได้ไหม
เขาอยู่ทีมเดียวกันเขาก็ต้องช่วยเหลือกันนิดนึง
คราวนี้พูดมาทุกทีมนะโอ้โหมีอะไรนี้มีเสือธรรมดา
ครับ อืม
อ่ะ
ตุนครับตุน
เสือที่ไหนล่ะอันนี้ลูกแมว
ลูกแมวนะ
อ๋อลูกแมวนะก็ธรรมดาอ่ะอันนี้อะไรครับ
นี่ลูกแมว โอ้ใช่ เนี่ยเห็นป่ะไม่ไม่ไม่
เดี๋ยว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 เพิ่งกัด
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
นี่
อะไรอะไร
นี่ตุนเป็นไง
ไม่ตุนตุนที่ในในพวกร้านตุ๊กตาที่เอาไว้จับอะที่แบบห้อย
อ๋
เออดูธรรมดา
มันอะไรเงี้ย
อ
นะ
ธรรมดา
อันนี้เป็นไง
ก็ดีอ่ะก็ดีอ่ะ
นี่ก็ นี่ก็อะไรเนี่ย
อันนี้
หมีควาย
ไม่ใช่
เอ้ยไม่ใช่ครับไม่พูดอย่างนั้น
หมีขาว
เหรอ
หมีขาวธรรมดา
อันนี้เป็นอันนี้เป็นลูกหมี
อ่า
ต้องนี่ดีกว่า
อะไรครับ
อะไรคะ
ไก่ย่างห้าดาว จะบ้าเหรอ
ไม่ใช่ครับเป็นนกฟีนิกซ์
ไม่ใช่ นกฟีนิกซ์ครับผม
อ๋
เป็นสัตว์ที่ไม่มี
ใช่
อ
วันตาย
ถูกครับผม
Volcano Team
เพราะว่าไม่ได้เกิด
โอเคโนทีมนะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ยังไม่มีวันตายเออถ้าตายปุ๊บเกิดใหม่
ไม่มีวันตายเกิดแล้วเกิดแล้วตายอีกเกิดใหม่อ่านี่
อ๋อฟีนิกซ์สู้เลยว่างั้น
นะ ใช่แล้วครับ
อ่าครับครับ
ก็คร่าวๆประมาณนี้นะคะวุ่นวายนิดนึง
สุดยอด
จะเห็นความวุ่นวายที่เกิดขึ้น
พอรวมตัวกันปุ๊บนี่จะมีแบบว่าอะไรสนุกสนานเกิดขึ้นนะสำหรับเหล่า เอ เอฟ นะครับต้องถามว่าแบ่งทีมเนี่ยแบ่งกันยังไงแล้วมีสมาชิกคือคัดเลือกยังไง
ใช่ เออ
แบ่งตามหน้าตาครับผม
คือเราจะเลือกคนที่เราชอบมาอยู่ใน
แบ่งตามหน้าตา
เดี๋ยว
ทีมเรา
แบ่งตามหน้าตาครับ
เราเลือกตามโควต้า
ก็หน้าตาดีก็จะอยู่วาคาโน่ครับผมนี่
อ๋อ
เดี๋ยว
รอนก็สำคัญตัวเองผิดไปหรือ
เดี๋ยว
ผมผมไม่รู้ว่าคุณพูดอะไรนะแต่แต่ถ้าผมเนี่ยผมจะอยู่ทีมนี้พี่
เปล่า ก็จริงๆแล้วก็รวมๆกันนะคะคละ
ครับ
คละกันตั้งแต่ซีซั่นที่สองถึงซีซั่นที่หกเลยเลือกเลือกตามโควต้าค่ะบ้านใกล้
กันค่ะก็จะ ใช่ก็จะรวมๆกัน
อ๋อ
ค่ะเหมือนเราโรงเรียน
รถตู้ไอ้
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่สามสลาเข้าโรงเรียนไม่ใช่เออ
มัธยมยาก อะไรละ
คือก็มีการคัดเลือกกันใช่ไหมว่าแบบอ่ะคนนี้อยู่ทีมนี้จะได้แบบว่า
ค่ะ ค่ะ เขาพยายามจะ คละ character
อื
ค่ะ
ม
เช่นแบบดีบ้างไม่ดีบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อะไรนะอะไรอีกทีหนึ่งสิอีกทีหนึ่งสิ
ปลายปลายนิ้วพี่นี่จะจะหันไปทางไหนไม่ได้นอกจากผมนะ
ดีบ้างไม่ดีบ้างใช่ไหมแต่คนอื่นดีหมดนี่ไม่ดีบ้างอยู่คนเดียว
เออ
เออกลับได้
ค่ะเขายัง
bye bye ครับ bye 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 เดี๋ยวไว้เจอกัน
โอ
ไปร้านด้วยนะ
้
โดย